สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน และขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของช่องร้อยเรื่องรักด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิฉัน และเรื่องเล่าจากทางบ้าน ที่จะทำให้หัวใจของคุณต้องสั่นไหว สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณอาร์ตค่ะ ที่ได้ส่งประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นอันแสนเร่าร้อน และซับซ้อนเข้ามา เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ที่ความสัมพันธ์อันไม่คาดฝัน ได้ก่อตัวขึ้นใต้ชายคาเดียวกันอย่างเงียบๆ เรื่องราวของคุณอาร์ตจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปสมัยที่ผมอายุประมาณ 19 ปีครับ ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ปวช ที่กรุงเทพ พอถึงช่วงปิดเทอมใหญ่ ผมกับเพื่อนซี้อีก 4 คนก็เกิดความคิดสุดบรรเจิดว่า เราจะแบกเป้ไปเที่ยวภาคใต้กันให้หนำใจไปเลย หนึ่งในแก๊งของเรามีบ้านเกิดอยู่ที่นครศรีธรรมราช ชื่อว่าไอ้นบครับ เราเลยวางแผนกันว่าจะไปเที่ยวที่อื่นก่อนให้สุดเหวี่ยง แล้วค่อยแวะไปนอนพักที่บ้านไอ้นบเป็นที่สุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพ หลังจากที่เราตะลอนเที่ยวกันจนหนำใจแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องมุ่งหน้าไปยังบ้านของไอ้นบตามแผนที่ที่วางไว้ครับ บ้านของไอ้นบไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ แต่อยู่ห่างออกไปพอสมควร เป็นบ้านสวนขนาดใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นและเงียบสงบมาก พอไปถึง คุณแม่ของนบก็ออกมาต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น ท่านชื่อคุณนวลค่ะ เป็นผู้หญิงที่ยังดูสวยสง่าและใจดีมากๆ ท่านบอกว่าพ่อนบไปทำงานต่างประเทศ นานๆจะกลับมาที ที่บ้านเลยอยู่กันแค่3คน คือคุณแม่ พี่สาว แล้วก็ไอ้นบ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ จนกระทั่งตอนที่พวกเรากำลังจะขนของเข้าบ้านนั่นแหละครับ ผมก็ได้เจอกับพี่สาวของไอ้นบที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกพอดี เธอชื่อพี่แพรวครับ วินาทีแรกที่ผมเห็นพี่แพรว ผมถึงกับยืนนิ่งไปชั่วขณะเลยครับ พี่แพรวเป็นผู้หญิงที่สวยมาก สวยแบบคมเข้มสไตล์ใต้ ผิวสีน้ำผึ้งเนียนละเอียด รูปร่างดี ยิ่งบวกกับรอยยิ้มที่เป็นมิตรของเธออีก ยิ่งทำให้เธอดูมีเสน่ห์จนผมไม่อาจละสายตาไปได้เลยครับ เย็นวันนั้น ครอบครัวของนบก็จัดเลี้ยงต้อนรับพวกเราอย่างดี คุณนวลทำอาหารใต้รสเด็ดให้พวกเรากินจนพุงกาง บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ผมสังเกตว่าคุณนวลกับพี่แพรวดูแลเอาใจใส่พวกเราดีมากๆ โดยเฉพาะกับผม ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกได้ว่าทั้งสองคนมักจะชวนผมคุยเป็นพิเศษ แววตาที่คุณนวลมองมามันดูเอ็นดูอย่างอบอุ่น ส่วนสายตาของพี่แพรวก็เหมือนจะมีประกายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยครับ คืนนั้นหลังจากกินเลี้ยงเสร็จ พวกเราก็ตั้งวงคุยกันต่อที่ชานบ้าน ผมอาสาไปช่วยพี่แพรวล้างจานในครัว ตอนที่เราอยู่กัน2ต่อ2ในครัวนั่นเองครับ ความรู้สึกแปลกๆ มันก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจผมอย่างชัดเจนครับ ด้วยความที่ครัวไม่ได้กว้างมากทำให้บางจังหวะตัวเราก็เผลอไปสัมผัสโดนกันเบาๆ ทุกครั้งที่ผิวเราแตะกัน ผมรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านไปทั่วทั้งตัว ใจมันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากหน้าอกเลยครับ หลังจากคืนนั้น ผมจึงเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ปกติมากขึ้นเรื่อยๆครับ เวลาที่ผมคุยกับพี่แพรว คุณนวลก็มักจะเดินเข้ามาคุยด้วยเสมอ ทำให้กลายเป็นการสนทนาสามคนอยู่บ่อยครั้ง บางทีผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ท่ามกลางสายตาของสองแม่ลูกนี้ ทั้งสองคนดูแลผมดีเป็นพิเศษ ชนิดที่ว่าเพื่อนๆคนอื่นๆ ยังแอบแซวเลยครับว่า ผมกลายเป็นลูกรักคนใหม่ของบ้านนี้ไปแล้ว จุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นในคืนที่3ที่เราพักที่นั่นครับ คืนนั้นฝนตกหนักมาก จนเราออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยแต่นั่งดูหนังกันอยู่ในบ้านจนดึกดื่น พอดูหนังจบทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอน แต่ผมกลับนอนไม่หลับครับ ในหัวมันมีแต่ภาพของคุณนวลกับพี่แพรววนเวียนอยู่เต็มไปหมด ผมเลยตัดสินใจลุกไปหาอะไรดื่มในครัว เพื่อหวังจะช่วยให้หลับง่ายขึ้น แต่พอผมเดินไปถึงครัว ผมก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นคุณนวลนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารคนเดียวในความมืด ท่านหันมาเห็นผมก็ยิ้มให้บางๆ แล้วชวนผมนั่งคุยเป็นเพื่อน ท่านเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ผมฟังมากมาย ทั้งเรื่องของพ่อนบที่ไปทำงานไกลบ้าน เรื่องความเหงาที่ต้องอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง ยิ่งคุยกัน ผมก็ยิ่งรู้สึกเห็นใจและผูกพันกับท่านมากขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ บทสนทนาของเราดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพี่แพรวเดินตามลงมาที่ครัวอีกคนครับ เธอบอกว่านอนไม่หลับเหมือนกัน ภาพที่ผมเห็นตอนนั้นคือเราสามคนนั่งอยู่ด้วยกัน ท่ามกลางแสงไฟสลัว และเสียงฝนที่โปรยปรายอยู่ข้างนอกนั้น มันเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อัดแน่น จนผมแทบหายใจไม่ออกเลยครับ ไม่รู้ว่าอะไรดลใจนะครับ จู่ๆพี่แพรวก็เอื้อมมือมาจับมือของผมที่วางอยู่บนโต๊ะเบาๆ สายตาของเธอมองมาที่ผมอย่างมีความหมาย ในขณะเดียวกัน คุณนวลที่นั่งอยู่อีกฝั่ง ก็ยื่นมือมาลูบที่หลังมือของผมเบาๆ เช่นกันครับ วินาทีนั้น โลกของผมเหมือนหยุดหมุนไปเลยครับ ผมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ความรู้สึกสับสน ตื่นเต้น และหวั่นไหว มันประดังประเดเข้ามาพร้อมๆกัน จนผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ คืนนั้นมันได้เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นระหว่างเราสามคน เป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นจากความเหงา ความใกล้ชิด และความรู้สึกพิเศษที่ต่างฝ่ายต่างมีให้กัน มันเป็นความลับที่เรารู้กันอยู่แค่สามคนในบ้านสวนหลังนั้น ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำในค่ำคืนนั้นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ฟังที่รัก กับเรื่องเล่าของคุณอาร์ตช่างเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อน และชวนให้หัวใจเต้นแรงเสียทีเดียว เรื่องนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจได้ดีนะคะว่า บางครั้งความใกล้ชิด และความรู้สึกดีๆ ก็อาจจะนำพาเราไปสู่ความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เราเองก็คาดไม่ถึงได้เช่นกัน การวางตัวและรักษาระยะห่างที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญเสมอค่ะ แม้ว่าเราจะรู้สึกดีต่อกันมากแค่ไหนก็ตาม แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก ระหว่างความรู้สึกที่ซับซ้อนแบบนี้ไหมคะ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ และสุดท้ายนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องร้อยเรื่องรักของเราไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรักหลากหลายรูปแบบ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ